เอาไว้กูมาเฮ้ย
Okay, okay.
แน่นอนเดี๋ยวพี่เล่นให้ชนะไม่ต้องห่วง
Sorry, I'm noob.
Okay, okay, let's see, let's see, let's
The best of the best.
ไอ้เหี้ยตาลนี่มันเขาไม่เคยจะเก็บบอมเหี้ยเลยโง่
Jin, is it too late now to say sorry?
มึงเก็บได้ยัง มึงก้มหัวมา
I don't want to sin for you.
มึงก้มหัวมาแบบนี้
Jin,
สัตว์
Don't cry, man, don't cry. I see your sin.
พอยวาโลเหรอเออเป็นพอยวาโลก็ได้รางวัลที่สิบนะพอยวาโลพอยวาโลแล้วกันพันห้าหนึ่งพันห้าเป็นเงินสดเอ้ยเป็นเงินสดเท่าไหร่ดีหนึ่งพันบาทเป็นเงินสดหนึ่งพันบาทรางวัลพิเศษรางวัลพิเศษอันนี้คือรางวัลพิเศษนะทั้งหมดสิบรางวัลสองพันดิแกะรวยมั่งมึงกะรวยเปล่ากูถามแค่นี้มึงกะรวยเหรอกูถามแค่นี้ไม่คือคือมึงมากดซับกูเนี่ยขอบคุณลงทุนหกสิบเก้าบาทมึงจะเอาสองพันเลยเหรอเฮ้ยมึงเล่นหวยเปล่ากูถามจริงมึงเล่นหวยเปล่าไอสัตว์เออกูขอบคุณแบบเออมาแต่เนี่ยคือมากิจกรรมแจกสนุกแบบคนมา sub แล้วก็คืนกำไรให้คน sub เขามาดูเราเขามาสนับสนุนเรากูก็แจกไอ้เหี้ยนี่มาถึงกด sub ปุ๊บกูถ้าเกิดกู sub รางวัลพิเศษได้อะไรสองพันเลยได้เปล่าจับอกเลยกูจับอกเลยเดี๋ยวเราแจ้งไปทีไอ้เหี้ยไว้ใจไม่เคยได้เลย
เงียบปากไม่ต่อยปากแม่งเลยเหี้ย
ไว้ใจเหี้ยไม่เคยได้เลยไอ้สัตว์
แม่เดี๋ยวกูฆ่าแม่งทั้งครอบครัวเลย
โอ้ยใครจะเข้าเกลือเลย
เป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่ถ้าดูฆ่า
ไม่คือคือคือหมาน่ะเลิกกลัวหมาก่อนไอ้เหี้ยแค่หมาจะกัดยังกรีดกรีดร้องห่มร้องไห้บัตเอาหน่อยไอ้เหี้ยนี่ใครน่ะพี่บัสครับถ้าพี่กำลังเหนื่อยหรือกำลังท้อให้มองไปที่คีย์บอร์ดแล้วพี่จะเห็นว่าไออยู่ข้างอยู่
เฮ้ยมันมีทั้งหมาทั้งโดนเลยวะเตรียมตัวโดนกระทืบ
สมเพศกลัวเมีย
ไอ้บัสอย่าห้าวให้มากเดี๋ยวกูให้ พี ที ซี ค่าหมกแคมป์เลยสัตว์
พี ที ซี หน้าตามันยังกลัวคังคกอยู่เลยไอ้เฮียจะให้ฆ่ากูหมกแคมป์สมเพศ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยอาบโอ้ติ๊กจู
พ่อมึงบาสีเดียวกันเลยจะทำไงอะมึงไม่อันติวะจะเก็บไว้ใช้รอบสุดท้ายเหรอผมถามไม่กูอันติแล้วมันจะเป็นชุดดำใช่ไหมพอมันเป็นชุดดำแล้วมาไปงานศพพ่อมึงไงไอ้เหี้ยถามเยอะเกินมันไม่มีโมเมนต์แบบสวยๆไงแค่นั้นแหละ
Shut the fuck up bitch สั่งแม่มึงนู่นไอ้เหี้ย
พาหลุด
โอ้ยนี่พี่กล้าร้อนจริงเหรอเนี่ย
พาหลุดพาหลุด
ผมไม่เคยพี่กล้าร้อนอย่างนี้มานานเลยนะอันนี้คือร้อนจริงเลยนะเว้ย
ดิฟิวแม่มึงไอ้สัตว์ ควายมันอยู่ใกล้ไอ้เหี้ย
แล้วเปิดไมค์ด้วยนะ
คุยอันนี้ร้อนจริงเชี่ยโอ้โห เชี่ยหัวร้อนไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ปกติกล้าจะมีแต่เสียงหัวเราะ
เล่นเองไอ้เหี้ยต้นตีนแม่มึงอ่ะ เก่งมากมึงก็หัดอย่าตายไอ้เหี้ย
เออเออเออ เข้าใจป่ะคนดู
เก่งมากมึงก็อย่าตายดิสัตว์จะได้ไม่ต้องมาโค้ชคนอื่นไอ้เหี้ยโง่
พี่กล้าพี่
เอ้ยกูยังไม่ไปสั่งแม่มึงเลยสัตว์
พี่กล้ามีร่างนี้ด้วยเหรอ เอาพี่กล้าลงมา
ดูนะ การ peek mid แบบซูเปอร์สตาร์ นี่ครับวิ่งออกมาอย่างนี้เลยครับไม่ต้องไปสนใจเลยครับเห็นไหมครับว่ามันมีตัวหนึ่งแล้วเราก็ยิงมันตายครับผมแล้วอย่าไปกลัวครับวินอีคง eco ครับมัน ให้เด็กๆกลัวกันเราวิ่งมาอย่างนี้เลยเราไม่ต้องเก็บเสียงที่อะไรนั่นครับ อันนี้คือเราเจอผู้ใหญ่เข้าใจไหม one more one more one more กูซื้อแล้วกันกูซื้อแล้วกันกูซื้อแล้วกันโอเคปะ
No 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 bo no bo no bo you go bo Thank you. Leave halls leave halls.
โอเคปะกูซื้อนะ
มึงมองกล้องนะแล้วจะเจอไอ้โง่ที่มึงตามหา
หมายิงโดนอ่ะ มันเล่นยากเว้ยถ้าเป็นหมากระโดน
อ๋อพ่อมึงอยู่ข้างในกล้องนี่หว่าไอ้สัตว์แป๊บนึงเดี๋ยวเอาออกมา แป๊บนึงแป๊บนึงน้อง
จะดันมิดไหมกูโคบให้
เออเออมึงครบเลยมึงครบให้กูดิ
ไอ้เหี้ยโอไอ้เหี้ย
Oh, di na tagim. Stairs, stairs,
อะไรครับ
ไอ้เหี้ยโอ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 ที่พี่จะไปที่ไหนครับ
เฮ้ย
ทูบีไฮทูบีไฮทู one more one more
นายทีแม็กสันไม่
ได้ไม่ได้
มานี่มานี่มานี่
ไม่ได้
พี่
หนูเธอทางตันพี่
จะปิดประตูให้กูดิทีมเฮ้ย โอ้ย โดนไอ้สัส จับกู มันจับกู
กูกูที่อยู่ได้อะ
ไอทีมตีมันเอ้า
เฮ้ยเรายังไม่ได้ห้องกุญแจห้องใต้ดินเลยเราเอา
นี่ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะโอ้ยผีไอ้เหี้ยปีศาจ
ไอทีมรอกูด้วย
ไอ้เหี้ยเขาไปกุญแจไปหายาก
อุ้ย บ้านใครวะ
บัตรเหรอเป็นบัตรเหรอ คือผม ตอนนั้นให้ไอ้คนนั้นไปแล้วไงแม่ ให้ไอ้คนนั้นอะไอ้คนงานเก่าเราอะ ชื่ออะไรนะ มันอ่าใช่แค่สักคนนะแม่แต่คือในสองคนนั้นแหละ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจอมาดู
โอเคครับผม
ไอเจลองถามบัสหน่อยว่าบัตรคือใครไอ้บัส
เฮ้ยเฮ้ยบัตรพ่อกูหมายถึงบัตรบัตรไอ้นี่บัตรงาน
อ๋อ
โอเคบัตรที่แบบเราใช้ทำงานยัดแม่ที่ช่องแชทกูก็มาบัตรบัตรรัวๆเลยยัดแม่ หน่วยไม่ไม่ได้ทิ้งครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะแจ้งไปใน Discord เวลาอะไรเงี้ยตอนผมตื่นแล้วผมจะแจ้งไปนะว่าผมจะแจกเวลาไหน มาจอยในห้องกันด้วยนะครับมาเข้ามาดูกันด้วยนะครับเวลาแจกจะได้รู้ว่ากู ใส่ซื่อบริสุทธิ์จากใจ ใส่ซื่อบริสุทธิ์ แตกในแตกปากโอ๊ยขอโทษครับพูดความคิดตัวเองมากหน่อย เข้ามาดูกันด้วยนะครับ
เสื้อลายสลิงปะครับ
ขอลิงก์ดิสไม่ stream ในทวิตเลยจับในทวิตเลยผมจับให้เห็นเลย จับแบบ
พี่บัสครับให้ทิปครอสแชร์หน่อยครับเซต
ปึ๊บ เปิดมาแบบหวยเลย พ่อมึงตายเอ้า งงเลยครับ งงกันทั้ง งงกันทั้งไลฟ์สด จับขึ้นมาชื่อพ่อมึงตายใคร